ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ สี่ ฟัน สี่ เจาะ เก้าหนึ่ง หนึ่งสี่ และ เก้าสี่ ชุดสามตัวหมุน เก้า หนึ่ง สี่ ตัวกัน แปดสาม และ สี่ห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่นบารมีเทวดา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ